Eleven อืม มา อืมตัวย อืม <laughs> ของมักพี่น้องเด้อ very very spicy one ไก่ มาเตือย มื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง Sunshine today. โคชแนสวัสดีครับ มาพี่น้องมื้อนี้นี่ ได้เสือ <laughs> เมนูโปรดประจำช่องเลยแล้วครับอ่ะมาได้ครับเด้อทั้งไกลทั้งไกลสร้างสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาฟิลิปปินส์แล้วก็อัน ทางฮ่องกง เอ่อไต้หวันญี่ปุ่นฝั่งเอเชีย ยุโรปอเมริกามากินนำกันพี่น้อง Hello, my friend from all around the world. Come join me today. I have a beef brisket today, very fresh one with dipping sauce. Let's eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam đến ăn thịt ực bò và nướng sống ngon với nhau. มาพี่น้อง <laughs> บ่อะไรอย่าห่างนะครับเนาะ เมนูโปรดขาดบ่ได้เด้ มา ได้วัวเสียวไว้เงาเดิมกับโซมาพี่น้องจวด อ้าย อืมโอ้น้ำจิ้มล้น อืม สะเดา <laughs> ของมักพี่น้องเด้อ very very spicy one ไก่ มาเตือย ไก่ อืมมา เผ็ดด้วยพี่น้อง ว้าว เอาแซ่บไหม อืม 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 เบิ่งเนื้อพี่น้องสดใหม่สดอีหลี very fresh อืมมา อืม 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 ครับ เนื้อที่ผมนำไม่กินอีกสดใหม่บ่เคยค้างคืนนะพี่น้องเด้อ เอาทำพิธีกัน one two three four จากตัวนี้นะครับพริกนี่จากตัวนี้นะครับ five six seven eight nine ten eleven ก็ได้อ่ะ today eleven บ่ต่ำกว่าสิบครับ eleven อืม มา อืมตัว อืม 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 ว้าว เผ็ดอยู่นะครับ อ่า ผมมักเผ็ดเผ็ด อืม กาดหิน อืม อืม แซ่บหลาย เพื่อนลำบันสวยเอ้ย ทิดเอิกบอ ทิดอึกบอ อืม อืม เนื้อพลอยแห้ง อืม แซ่บมาก มื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง Sunshine today. อืม เนื้อสดครับ อืม เผ็ดอยู่ครับ <laughs> อืม นิ่ม <coughs> สะเดา เผ็ดสุดสุดในบรรดาพริกแล้วครับขี้หนูแต่ว่ากินขวดมาน้ำพี่น้อง มันสิลดเลยครับ ช่วยลดแบบความเผ็ดลงได้หลาย อืม เสียกุด เหนืองฉ่ำแจวเหนืองฉ่ำแจว เหนืองฉ่ำแจว พาทิตอึกบ่อสง งอนหลำ อืม อืม ลมเย็นมาก โอ้เผ็ดละเริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง I feel spicy.
อืม บ่เป็นน้ำเปล่าเด้อพี่น้องเด้อ ดีกี่ลิตรมันทอกับสี่สิบล่วงเข่าพุ่นเด้อ ดีกี่เท่ากันเลย กินพวกนี้กินน้ำเปล่าหลอกๆบ่ได้ดอก มันข้าว เนี่ยความหมายความว่าแก่ข้าว อืม งอนลำยา อืม อืม น้ำจิ้มแจ่วพริกผัดนี่เผ็ดสุดเลยพี่น้อง ไม่ใช่ว่าไม่เผ็ดนะ สีนี้เพราะว่ามันผัดกับขี้เพียเด้ มันเลยออกสีเขียวๆเด้ อืม แซ่บสุดจนจุดอยู่ได้อยู่ไม่ได้ตัวเนี้ย อืมนะ ให้เบาได้พี่น้องเด้อมันเผ็ด <laughs> เบาๆบ่ได้เผ็ดดิ อืม ปากจนปู สมัคร ถ้ามีแข่งกินพริกสิไปอยู่ อืม ครับ อืม อาจจะไม่หมดพี่น้องนะ อืม กรุบกรุบมันมัน พูดร้อยครั้ง ถ้ากินดิบๆ ต้องดูแลสุขภาพนะครับ หาอยากไม่กิน ดูแลอีหลีครับ อืม If you like raw beef, you have uh, must take care of yourself. I take the herb and medicine from the doctor all the time. อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม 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 แซ่บหลาย วันนี้มันหมดบ่หมดพี่น้อง มันที่โดนพดมันจะนานเกินไป อ่ะ เอาพ่อหอมปากหอมคอไปแล้วพี่น้อง มาสุดท้ายท้ายสุด The last one and I finish today. อ่ะ อืม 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 แซ่บหลายพี่น้อง อืม อีกคำหนึ่ง อ่ะแซ่บหลายพี่น้อง <laughs> มักบ่บ่ได้ครับพี่น้องที่เก็บไปกินที่เก่าบ่ทิ้งนะครับอ่ะมื้อนี้ผมพ่อสุนีมื้อหน้าพอมื้อนี้เด็ดมื้อแซ่บไม่กินให้เบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายชาวๆเอาวิเซนบ๊ายบายกับมื้อนี้เหี่ยว love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย